ตอนที่55ก็คือข้ารู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเจ้าข้างนอก แต่ข้า ได้รู้ก็ไม่แปลกหรอกอาเคนาเตนไม่ได้ให้คนส่งข่าวกลับมาหรอ ข้าหมายถึงตัวข้าเมื่อก่อน ไม่ได้นะยูยะ เอ๊ะ เด็กดีต้องรักษาสัญญา เอ๊ะ คือ แต่ก่อนนายทำไมเหรอ ทำไมจู่ๆถึงหยุดพูดล่ะ ไม่มีอะไร แค่ข้ากำลังคิดว่า ข้าจะไม่ยอมให้เจ้ามีเรื่องเศร้าใจอีกแน่นอน ดังนั้นอย่าแสร้งทำเป็นเข้มแข็งต่อหน้าข้าอีกเลย หากไม่สบายใจก็ร้องออกมาเถอะ ข้าจะอยู่กับเจ้าเสมอ ยูยะ เครื่องประดับของนายแย่มาก เช่นนั้นให้ข้าถอดหรือไม่ ไม่ นางดีขึ้นแล้ว ร้องไห้จนเหนื่อยก็หลับไปเลย ข้ายังต้องทำความสะอาดขน เฮ้ย อาเคนาเตนไม่ได้บอกว่าคืนนี้จะกลับมาคุยเรื่องนี้หรอ ดึกขนาดนี้แล้ว ทำไมยังไม่ได้ข่าวเขาเลยอะ พระชายา เอ๊ะ องค์ชายใหญ่ทรงส่งคนมาส่งข้อความหวังว่าท่านจะทรงสามารถไปรับองค์ชายอาเคนาเตนได้ หา นาเฟติ ท่านพี่ข้าอยากเจอนาเฟติ ได้เจอแน่ พี่ส่งคนไปเรียกนางแล้ว เจ้าช่วยดื่มนี่ก่อนได้หรือไม่ องค์ชายใหญ่ องค์หญิงนาเฟติเสด็จมาแล้วพะยะค่ะ รีบให้นางเข้ามา ทำความเคารพ องค์ชายใหญ่ เอาละเอาละรีบลุกขึ้นเถอะเจ้า นาเฟติ อะ ข้าอยากเจอเจ้ามากเลย เจ้าเป็นบ้าอะไรเนี่ย เออ ให้ตายสิ นี่เจ้าดื่มไปเยอะเท่าไหร่นะ ค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเขา ทำไมถึงได้ดื่มไปเยอะขนาดนี้ เฮ้ย ให้เขาดื่มนี่ก่อน แล้วข้าจะอธิบายให้เจ้าฟัง มิเช่นนั้นพรุ่งนี้เขาจะปวดหัวมาก ได้ ตอนนี้ ให้คนพาเขากลับก่อน แล้วข้าจะอธิบาย เจ้าจะให้อาเคนาเตนนอนบนพื้นหรือ เจ้า เอ้ย หยุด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  พวกเจ้าสองคน วางองค์ชายไว้บนเตียง อินนาไปตักน้ำมา เช็ดตัวให้องค์ชาย พะยะค่ะ เพคะ ตอนนี้องค์ชายใหญ่จะจัดได้หรือยัง ไอ้คนขั้นน้องคนนี้ เขาทะเลาะกับเสด็จพ่อ เสด็จพ่อทรงไม่เห็นด้วยที่จะโจมตีวิหาร อะไรนะ?